สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นของคลิปนี้นะครับคือว่าผมได้มีโอกาสนั่งคุยเรื่องฟุตบอลกับเพื่อนๆนะแล้วผมก็ได้พูดชื่อของนักฟุตบอลคนหนึ่งขึ้นมานะครับมันกลายเป็นว่ามันมีความคิดเห็นหลายอย่างที่ถูกพูดออกมาในแบบที่เรียกว่าแตกต่างกันสุดขั้วเลย บางคนนะครับก็บอกว่าเขาคือนักฟุตบอลที่ดีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่บางคนก็บอกว่าหูห่วยธรรมดามากๆเลยมันก็เลยทำให้ผมเกิดความคิดแวบหนึ่งขึ้นมานะครับว่างั้นเดี๋ยวผมเอาเรื่องของคนเนี่ยมาคุยกันในคลิปดีกว่าเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ใช่ในกลุ่มเพื่อนของผมแล้วเนี่ยคนอื่นๆมีความคิดเห็นยังไงกับผู้ชายคนนี้นะครับ ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงคนที่อยู่บนหน้าปกของคลิปเนี่ยแหละครับปีเตอร์ เคร้าช์ และก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ สำหรับปีเตอร์ เคร้าช์นะครับเขาโตมาโดยที่เป็นแฟนบอลของทีม Queen's Park Rangers นะครับแต่ว่าคุณพ่อกับคุณปู่ของเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลของเชลซีมันก็เลยทำให้ในห้องนอนของปีเตอร์ เคร้าช์เนี่ยมีโปสเตอร์ของเลสเฟอร์ดินานด์และก็รวมถึงเคอร์ลี่ดิกสันและกอร์ดอนดิลลี่อดีตของนักเตะเชลซีติดอยู่ในห้องด้วยนะครับ สำหรับชีวิตในช่วงมัธยมของปีเตอร์ เคร้าช์นะครับคือถ้าเราเดินไปถามเพื่อนๆเนี่ยว่าเฮ้ยรู้จักปีเตอร์ เคร้าช์ไหม เพื่อนๆจะตอบกลับมาว่าไม่รู้จักนะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนทุกคนน่ะจะเรียกปีเตอร์ เคร้าช์ว่ารอดนี่ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของปีเตอร์ เคร้าช์เนี่ยดันไปคล้ายกับนักแสดงที่เล่นเป็นตัวรอดนี่ในหนังเรื่อง Only Fools and Heroes นะครับและความสูงของปีเตอร์ เคร้าช์เนี่ยก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงมัธยมเนี่ยแหละครับและด้วยความสามารถเรื่องกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาโดดเด่นอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้ไปเข้าตาแมวมองของทีม Queen's Park Rangers ทีมโปรดของเขาในวัยเด็กนะครับแต่ว่าพออายุ สิบเจ็ด ปีมันเป็นโอกาสที่จะก้าวหน้าทางด้านอาชีพนะครับปีเตอร์ เคร้าช์ก็เลยตัดสินใจย้ายไปเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนกับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แทน แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้สวยงามนะครับแทนที่เขาได้เติบโตแล้วก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์นะชีวิตกลับตกต่ำลงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ นอกจากจะขึ้นทีมชุดใหญ่ไม่ได้แล้วเนี่ยปีเตอร์ เคร้าช์ยังถูกส่งไปให้กับทีมดาวิชแฮมเล็ตยืมตัวซึ่งเป็นทีมนอกลีกด้วยนะครับและเขาก็ถูกดาวิชแฮมเล็ตยกเลิกสัญญาในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน ประธานสโมสรของดาวิชแฮมเล็ตมาร์ตินเอดี้นะครับได้ออกมาพูดถึงปีเตอร์ เคร้าช์เอาไว้ว่าผมไม่คาดคิดว่านี่คือนักเตะที่ได้อยู่ในทีมระดับสูงของประเทศเขาตัวสูงมากแต่เขาเล่นลูกกลางอากาศได้แย่สุดๆเขาไม่มีพละกำลังอะไรเลยไม่มีความแข็งแกร่งเราตัดสินใจยกเลิกสัญญาเพราะว่าเรามีกองหน้าในทีมที่เก่งกว่าเขามาก และการยืมตัวครั้งที่สองก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานนะครับมันเป็นทีม ไอ เอฟ เค Hässleholm ทีมจากสวีเดนนะครับได้ติดต่อเข้ามาขอยืมตัวและมันก็เป็นที่นี่เนี่ยแหละครับที่ปีเตอร์ เคร้าช์สามารถสร้างความประทับใจได้แต่ว่า มันดันไม่ใช่ผลงานในสนาม มันเป็นเรื่องของการดื่มเบียร์ อเล็กซานเดอร์โซเดอร์เบิร์กอดีตเพื่อนร่วมทีมนะครับ เขาได้ออกมาบอกว่าเขาดื่มเบียร์เก่งกว่าเล่นฟุตบอลซะอีก ช่วงที่เขาอยู่กับเรา ผมแทบไม่เห็นเขาดื่มน้ำเปล่าเลย เขาตัวสูงมากแต่เขาโหม่งบอลไม่ได้เรื่อง แต่ว่าเขามีทักษะในการเล่นบอลด้วยเท้าที่ดีมากอย่างไม่น่าเชื่อ และพอเขากลับมาที่ท็อตแนมนะครับ แน่นอนครับว่ามันไม่มีที่เหลือให้ปีเตอร์เคราช์อีกแล้วนะครับ และมันก็เป็นทางควีนพาร์คเรนเจอร์ทีมของเขาในตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยแหละครับที่ติดต่อเข้ามาขอซื้อตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว หกหมื่น ปอนด์ และผู้จัดการทีมควีนพาร์คเรนเจอร์ในตอนนั้นนะครับก็คือเจเลอร์ฟรานซิสคือคนที่ค้นพบปีเตอร์เคราช์ในตอนที่เขายังอยู่ในโรงเรียนมัธยมนั่นแหละครับ และชีวิตใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเลยนะครับมันไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าหลังจากนั้นเพียงปีเดียวเนี่ยนักเตะไร้ค่าคนนี้ที่ถูกปล่อยทิ้งออกมาด้วยค่าตัวเพียง หกหมื่น ปอนด์เนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งล้านห้าแสนปอนด์เมื่อทีมอย่างปอร์ตสมัธติดต่อเข้ามาขอซื้อตัวและกลายเป็นห้าล้านปอนด์เมื่อแอสตันวิลล่าตัดสินใจซื้อตัวเขาไปร่วมทีมแบบปีต่อปีเลยแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับเดวิดโอเลลี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าในตอนนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ปีเตอร์เคราช์เนี่ยโดนปล่อยให้กับนอริชซิตี้ยืมตัวก่อนที่จะถูกขายขาดให้กับเซาท์แฮมป์ตันในเวลาต่อมานะครับปีเตอร์เคราช์ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่า ทุกๆคนน่ะอาจจะบอกว่าชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นบนโลกใบนี้แต่ชีวิตของผมมันเริ่มต้นที่เซาท์แฮมป์ตัน และด้วยผลงานที่ดีมากๆนะครับสามสิบสามนัดทุกรายการยิงได้สิบหกประตูถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันรอดพ้นจากการตกชั้นได้นะครับแต่ด้วยผลงานส่วนตัวที่ดีมากๆมันไปเข้าตาของสเวนโกรันเอริกสันที่เรียกตัวเขาไปติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกในชีวิต และก่อนเปิดฤดูกาลใหม่เพียงแค่หนึ่งเดือนนะครับลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวปีเตอร์เคราช์ไปในราคาเจ็ดล้านปอนด์ แฮร์รี่เลนแนปผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันในตอนนั้นนะครับได้ออกมาบอกว่าผมอยากจะเก็บเขาเอาไว้แต่ในสัญญาของพวกเรามันมีระบุเอาไว้ว่านักเตะทุกคนจะโดนลดค่าจ้างลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากพวกเราตกชั้นและปีเตอร์เคราช์เขาได้รับค่าจ้างกับเราเพียงแค่ สี่พัน ปอนด์แต่ลิเวอร์พูลก็เข้ามาด้วยค่าจ้างในระดับ สามหมื่น ปอนด์ซึ่งพวกเราไม่สามารถจ่ายได้ และพอการย้ายทีมเสร็จสิ้นนะครับปีเตอร์เคราช์ก็ได้ออกมาบอกว่าผมตื่นเต้นที่กำลังจะได้ลงเล่นกับทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลมันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากผมกำลังจะได้เล่นในเวทีที่ใหญ่กว่าเดิมผมนึกถึงเสื้อสีแดงและกองเชียร์เหล่าเดอะค็อปนี่คือทีมที่เพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเมื่อสองเดือนที่แล้วและการได้มีโอกาสเล่นให้กับทีมในระดับนี้มันคือความฝันที่ผมไม่เคยแม้แต่จะกล้าคิดมาก่อนในชีวิตแต่การเริ่มต้นมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะครับเมื่อปีเตอร์เคราช์ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปทั้งหมดสิบแปดเกมและถ้ารวมเกมทีมชาติอังกฤษอีกสามเกมนะครับมันจะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดเกมที่ปีเตอร์เคราช์ไม่สามารถทำประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียวจนพวกบรรดาบริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับก็ได้ออกราคาว่าปีเตอร์เคราช์เนี่ยจะไม่สามารถทำประตูได้ทั้งฤดูกาลโดยที่เริ่มต้นที่ ยี่สิบต่อหนึ่งนะครับและมันก็ค่อยๆลดมาเรื่อยๆ สิบหกต่อหนึ่ง สิบสี่ต่อหนึ่ง จนมาจบที่ สิบสองต่อหนึ่ง แต่ในเกมที่ สิบเก้า นะครับที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับวีแกนแอตเลติกนะและในนาทีที่ สิบเก้า ปีเตอร์เคราช์ได้มีโอกาสยิงไกล ยี่สิบห้า หลานะครับบอลแฉลบเท้าของเลตันเบนลอยเข้าประตูเข้าไปนะคราวนี้แหละครับมันถึงเวลาฉลอง ปีเตอร์เคาวิ่งข้ามฝั่งยาว เจ็ดสิบ หลาเพื่อไปฉลองกับฝั่งเดอะคอปนะครับ เสียงแฟนบอล สี่หมื่น คนในสนามเฮกันดังมากๆ เรียกว่าบ้าคลั่งกันเลย มันคือช่วงเวลาของการปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกความอัดอั้นทั้งหมดจริงๆ แต่มันกลายเป็นว่าลูกนี้นะครับ ถูกตัดสินให้กลายเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของเลตันเบนนะ มันเลยทำให้ปีเตอร์เคายังไม่สามารถนับหนึ่งกับลิเวอร์พูลได้นะครับ เขายังต้องรอคอยโอกาสต่อไปนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ นักเตะรวมถึงแฟนบอลด้วยที่อยู่ในสนามเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าพรีเมียร์ลีกเขาตัดสินใจยังไงนะครับ สิ่งที่ตัวของปีเตอร์เคารู้ก็คือเขาทำประตูได้ และเขามีความมั่นใจกลับมาแล้ว และในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ปีเตอร์เคาสามารถยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกนะ กลายเป็นเขาได้นับหนึ่งกับลิเวอร์พูลจริงๆแล้วนะครับ และพอจบเกมนะครับพรีเมียร์ลีกเขาเปลี่ยนให้ลูกแรกที่เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของเลตันเบนเนี่ยกลายเป็นเครดิตของปีเตอร์เคานะครับ มันก็แปลว่าเขาสามารถทำได้สองประตูในเกมนั้น และสถิติของปีเตอร์เคากับลิเวอร์พูลก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะปิดฉากซีซั่นแรกกับลิเวอร์พูลด้วยจำนวน สิบสอง ประตูพร้อมด้วยแชมป์ เอฟ เอ ครับ และผลงานปีที่สองของปีเตอร์เคากับลิเวอร์พูลก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เมื่อเขาได้กลายมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมด้วยจำนวน สิบแปด ประตูทุกรายการ แต่ว่าพอเข้าสู่ปีที่สามนะครับ จากดาวซัลโวของทีมกลายเป็นตัวสำรองอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เมื่อลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวเฟอร์นันโด ตอเรสเข้ามาร่วมทีม มันก็เลยทำให้ปีเตอร์เคากลายเป็นส่วนเกินของทีมไปในทันที ก่อนที่จะย้ายไปปอร์ตสมัธ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สโต๊กซิตี้ และก็จบอาชีพการค้าแข้งกับเบิร์นลีย์ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยอายุ สามสิบแปด ปี เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างไหมครับสำหรับกองหน้าคนนี้ สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าปีเตอร์เคาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นกองหน้าที่เก่งในระดับโลก แต่เขาถือเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยที่สุดในปีสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลนะ ผมยังรู้สึกว่าเขาดีกว่าอังเดโวโรนินนะครับ และในปีที่เขาย้ายออกไป เราได้กองหน้ามาใหม่สองคน นั่นก็คือร็อบบี้คีนกับดาวิดเอ็นก๊อกนะ คือถ้าดูจากชื่อชั้นนะครับ เราอาจจะบอกว่าร็อบบี้คีนเนี่ยดูเหนือกว่า แต่ถ้าลงไปในรายละเอียดการทำธุรกิจที่เรียกว่าทุเรศมากๆเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ในดีลของร็อบบี้คีนเนี่ยผมคิดว่าบางทีการที่เราเก็บปีเตอร์เคาเอาไว้อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่าก็ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันยังมีเหตุผลอื่นๆอีกโดยเฉพาะในเรื่องของสองปลิงนะครับ สองเจ้าของปลิง อย่างจอร์จยีเลตกับทอมพิก ที่เข้ามาปู้ยี่ปู้ยำทำสโมสรพังไปหมดนะ มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ทำให้ชีวิตของปีเตอร์เคากับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยสั้นกว่าที่ควรจะเป็น เอาล่ะครับ ก็คิดเห็นยังไงบ้างกับกองหน้าคนนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ จะเป็นแฟนบอลทีมไหนก็ได้นะครับ เชลซี อาร์เซนอล แมนยู สเปอร์ เวสต์แฮม ใครก็ได้ทีมอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม และก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ มาลงกันให้เรื่อยๆเลยนะครับ และสำหรับในคลิปหน้านะ จะเป็นเรื่องราวของนักเตะคนไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม